สวัสดีค่ะทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ podcast โตไปพร้อมแอล ที่นี่เราจะพูดถึงเรื่องราวและเทคนิคการพัฒนาตนเองที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการบริหารอารมณ์ในที่ทำงาน การบริหารอารมณ์เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่เพียงแค่ช่วยให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่ยังช่วยให้เรามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับเพื่อนร่วมงานด้วยค่ะ ในที่ทำงานเรามักจะเจอกับอารมณ์ที่หลากหลาย ทั้งความเครียด ความโกรธ ความกังวล และความหงุดหงิด หากเราไม่รู้จักวิธีจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ อาจทำให้เกิดปัญหามากมายได้ และวันนี้เราจะมาเรียนรู้เทคนิคต่างๆในการบริหารอารมณ์กันค่ะ ส่วนที่หนึ่ง ทำความเข้าใจอารมณ์ของเรา เรามาเริ่มต้นจากการทำความเข้าใจอารมณ์ของตัวเองก่อนค่ะ เราต้องรู้ว่าอารมณ์ของเราเป็นอย่างไร ทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้น และอารมณ์นั้นมีผลกระทบต่อการทำงานอย่างไร ขอให้คุณลองทำแบบฝึกหัดนี้ค่ะ เขียนอารมณ์ที่คุณรู้สึกในแต่ละวันลงในบันทึก และระบุเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดอารมณ์นั้น แล้วก็ลองหาวิธีปรับปรุงหรือแก้ไขเหตุการณ์เหล่านั้นดูค่ะ ส่วนที่สอง เทคนิคการบริหารอารมณ์ หนึ่ง คือการหายใจลึกๆ เมื่อรู้สึกเครียดหรือโกรธ การหายใจลึกๆ ช่วยให้ผ่อนคลายและใจเย็นลงได้ค่ะ ลองทำแบบนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ นับ หนึ่งถึงสี่ แล้วหายใจออกช้าๆ นับ หนึ่งถึงสี่ ทำซ้ำสักห้าครั้งค่ะ สอง คือการหยุดพักสั้นๆ หากรู้สึกว่าอารมณ์ไม่ดี การหยุดพักสั้นๆ อาจช่วยให้คุณมีเวลาคิดและกลับมาใหม่ด้วยอารมณ์ที่ดีขึ้นค่ะ อาจจะออกไปเดินเล่นสัก ห้าถึงสิบ นาที หรือทำสมาธิสั้นๆก็ได้ค่ะ สาม คือการฟังเพลงหรือการทำกิจกรรมที่ชอบ นี่เป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลายและปรับอารมณ์ให้ดีขึ้นค่ะ สี่ คือการสื่อสารอย่างชัดเจน การพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าด้วยความชัดเจนและตรงไปตรงมา ช่วยลดความเข้าใจผิดและลดความเครียดได้ค่ะ อย่าลืมใช้คำพูดที่สุภาพและให้เกียรติผู้อื่นเสมอนะคะ ส่วนที่สาม การสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตร การที่เรามีเพื่อนร่วมงานที่ดีและมีสภาพแวดล้อมที่สนับสนุน ช่วยให้เราสามารถจัดการกับอารมณ์ได้ดีขึ้นนะคะ เราสามารถสร้างสภาพแวดล้อมที่เป็นมิตรได้โดยการส่งเสริมการทำงานเป็นทีม ช่วยเหลือกันและกัน และการแสดงความชื่นชมเมื่อมีคนทำงานได้ดีค่ะ ส่วนที่สี่ จัดการกับความขัดแย้ง แน่นอนค่ะว่าในที่ทำงานบางครั้งเราอาจเจอกับความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างาน การจัดการกับความขัดแย้งเป็นอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญในการบริหารอารมณ์ค่ะ เราต้องเริ่มจากการฟังอย่างตั้งใจ พยายามเข้าใจมุมมองของฝ่ายตรงข้าม และไม่ควรตอบโต้ในทันที ให้เราคิดให้รอบคอบก่อน นอกจากนี้การใช้การเจรจาแบบวินวินก็เป็นอีกวิธีที่ดีในการแก้ไขความขัดแย้ง ส่วนที่ห้า การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง การบริหารอารมณ์เป็นทักษะที่ต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องค่ะ เราต้องพยายามฝึกฝนและปรับปรุงเทคนิคการบริหารอารมณ์ของเราอยู่เสมอ เพื่อให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลองตั้งเป้าหมายในการพัฒนาการบริหารอารมณ์ในแต่ละสัปดาห์ และทบทวนว่าเรามีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง การจดบันทึกความรู้สึกและประสบการณ์ที่ได้เรียนรู้ในแต่ละวัน จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมและพัฒนาตัวเองได้ดีขึ้นค่ะ ส่วนที่หก การดูแลสุขภาพกายและจิต การดูแลสุขภาพกายและจิตก็เป็นส่วนสำคัญในการบริหารอารมณ์นะคะ การออกกำลังกาย รับประทานอาหารที่ดี และนอนหลับให้เพียงพอ จะช่วยให้เรามีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นค่ะ นอกจากนี้ การทำสมาธิหรือการฝึกโยคะ ก็เป็นวิธีที่ดีในการผ่อนคลายและปรับสมดุลทางจิตใจ ลองหากิจกรรมที่คุณชอบและทำเป็นประจำดูนะคะ จะเห็นได้ว่าการบริหารอารมณ์ในที่ทำงานเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะ เพราะไม่เพียงแค่ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้น แต่ยังส่งผลดีต่อสุขภาพจิตและความสัมพันธ์ในที่ทำงานด้วยนะคะ หวังว่าเทคนิคต่างๆที่ได้เรียนรู้ในวันนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ถ้าคุณชอบ podcast โตไปพร้อมแอล อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ